แซลมอนดองซอสเผ็ดเกาหลีครับคำนี้ อืม อืม
OhShowzaaap Channel.
สวัสดีครับวันนี้ก็มากินเป็นอ่าซาซิมิดองเกาหลีนะครับจากแบรนด์โคเรียดองนะครับวันนี้เมนูที่เราได้ก็จะมีอ่าเป็นกุ้งนะครับดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับแล้วก็มีปลาหมึกมีหอยโฮตาเตะมีเป่าฮื้อนะครับมีแซลมอนนะครับแล้วก็มีหอยนางรมนะครับส่วนเมนูใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีแบบกุ้งดองซอสเผ็ดเกาหลีนะครับแล้วก็มีแซลมอนดองซอสเผ็ดเกาหลีนะครับ อันดับแรกนี่คือเห็นหน้าตาอาหารแล้วแบบมีความรู้สึกว่า ใส่ใจในวัตถุดิบจริงๆนะครับมีความรู้สึกว่าพรีเมียมนะครับอาหารหน้าตาดีมากแล้วก็ชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะครับ ได้น้ำจิ้มจากทางแบรนด์ด้วยนะครับสองสูตร โต๊ะว่างไม่พอเลยอะอันดับแรกเดี๋ยวเรามาชิมหอยโฮตาเตะนะครับ หอยโฮตาเตะทุกคน ว้าวรู้สึก รู้สึก love อาหารมื้อนี้มาก อืม อืม หวานอะ ละลายในปากอะ อืม อืม กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีฮะ อืม อืม ไม่หวานจนเกินไปฮะ ไม่คาว ต่อไปเรามาทานเป็นอ่า ตัวนี้เป็นซอสเผ็ดเกาหลีนะครับ อืม อืม แซลมอนดองซอสเผ็ดเกาหลีครับ จิ้มกับน้ำจิ้มจาก แบรนด์โคเรียดองฮะ ดูความแดงเลย อืม อร่อย ฟินมากฮะ ครั้งแรกกับหอยนางรมนะครับ ทุกคน ดูดิ อืม กระเทียมฮะ อืม เริ่มอาหารมื้อนี้มาก ตอนนี้เป็นเป่าฮือนะครับ เรามาชิมความเป่าฮือกัน อืม อืม อร่อย ทุกคนดูความแบบหอยนางรมเลย วัตถุดิบเกรดดีจริงๆแล้วก็ตัวใหญ่มากนะฮะดูนะ หอยคือหอยอะใหญ่จริงๆแบบ อืม เรามาลองปลาหมึกกัน อืม ซาซิมิดองเกาหลีจากแบรนด์เกาหลีดองอ่ะ อร่อยจริงๆ ไม่หาครับ กินโดยไม่จิ้มก็ได้ เลิฟมาก แซลมอนชิ้นโตๆฮะพรีเมียมมาก นี่ ใส่ใจในวัตถุดิบนะครับ อืม ดูความกุ้งเลย ตัวเล็กซะที่ไหนเนี่ย ความกุ้งแบบ อืม เป่าเฮ้ยสกามทุกคน อืมชิ้นโตๆเลยอ่ะ อืม เลิศมาก กุ้ง โฮตาเตะเป็นหอยที่เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็ติดใจนะฮะ โฮตาเตะดองเกาหลี by Korea ดองนะครับ อืม นางรม อืม ปลาหมึกหวานกรอบ แซลมอนดองซอสเผ็ดเกาหลีครับคำนี้ อืม อืม